ครับ
ชื่ออะไรอะ ยาย่าผมเป็นณเดชน์ได้ไหม <laughs> เปล่าอะไรครับ
สี่ศูนย์สามเอ้ยสี่สี่สามหกพี่
อะไรนะสี่สี่สี่อะไรนะ
สี่สามหกสี่สามหก
สี่สามหก
ไม่มีแล้วดิ ไปทั่ว
พี่ที่สวัสดีครับทำอะไรพี่
สวัสดีครับเอองานบ้านครับ
เอาดี
ใช่แล้วใช่แล้ว ครับดีกว่า อุ้ย
โอ้โห
ผมพังมาก
วัน โอ้อื้อเลยวันอื้อเลย
ได้ไหมครับ
เลขเก้าศูนย์เก้าครับ ขอบคุณครับ
โทษทีครับ ช็อตเดียวเลยเมื่อกี้
อืม
ขายสโนว์คอยห้าหมื่นเชี่ย
เมื่อวานยังมีคนขายสองหมื่นห้าสองหมื่นอยู่เลยนะมันมันเราไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่อ่ะ
เออแม่งโหดตรงนี้แหละพี่ไม่รู้ต้องใช้อะไร
เรายังไม่เราเลยเราเลยตีราคาไม่ถูกเว้ย
ถ้ามันใช้เยอะเกินก็ไอ้เหี้ยคนซื้อห้าหมื่นสี่หมื่นก็ตายอ่ะ
ตาย แม่งแพงกว่าแพงกว่ามีดอีกอ่ะ
เออ หกล้านอ่ะ
ยาย่านี่แฟนอาเฉินปะ
แล้วจะเรียกว่าเรียกเป็นเด็กเลยครับ คน
เด็กเหรอ
ใช่ใช่
ว่าคุ้นคุ้น ชื่อมันคุ้นคุ้นไง แล้วก็ทักไปแล้วด้วยก็ต้องเล่นหน่อยหนึ่ง
เฮ้ย หาคิดไปเนี่ย
โอ๊ย
เรียบร้อย
เอามานี่มานี่มานี่ทีเดียวเลยเอามา
ใครอ่ะ
คืออะไรอ่ะหนูพี่
อีกแล้ว
เลขนะครับคนคนหนึ่งขอขอขอเลขคนหนึ่งอ่ะขอเลขคนหนึ่ง
หกห้าสามครับ หกห้า
ใครอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อ่ะแบ่งกันได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
หนูเริ่มจากเราต้องเดินริมริมฟุตบาทลูก
ไอ้เมื่อกี้กำลัง
ไม่แต่เราข้ามถนนแล้วเขาชนน่ะ เราก็เดินริมฟุตบาท
เราไม่ได้ข้ามทางม้าลายไง
มันไม่มีม้าลายเมื่อกี้พี่คนนี้เขาวิ่งมา
มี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 
มาลายมี
มีมี
คนนี้เขาวิ่งพามาทางนี้
มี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
มีมี
วิ่งตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
มี มีมี
โอเคตรงนี้ใช่ไหมคะตรงสีแดงๆนี่ใช่ไหม
มีเรื่องแล้ว
โอเค
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไฟฉาย
ถ้าชักไฟฉายนี่มันต้องปิ้วปิ้วปิ้ว
มีเรื่อง
ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เลือดเลือด
มีตังค์ให้หนูกินหนูมาเปล่า
ว่าไง
ไม่มีตังค์
คนนี้คือแบบเจ็บ
ว่าไง
มีข้าวให้หนูกินนะเปล่า
ชื่ออะไรครับเนี่ยสามคน
หนูชื่อเออเออครับ
ชื่อแม
หนูชื่อพริกแกงค่ะ
รี่
เจ็ดศูนย์สาม
อ๋อเพื่อนผมชอบแล้ว
เพิ่งมา
นึงขี้นกมันยังไม่หาย
นี่พี่นี่พี่พี่ชายผมชอบคนนี้
ฮะ
พี่ชายผมรวยด้วย
แล้วชอบคนที่ถือไฟฉายได้ไหม
อุ้ยเวอร์
อันนี้คือเมินผมนะอันนี้เมินผมนะ
อย่า
เขาอุตส่าห์แนะนำ
ครับแซวครับ
อ๋อ แซวลองคิดจริงนะครับ
ไปอูไปอูไปอูไป
ไปอูแต่ขี้นกจะหายเหรอ
มีตังค์ให้หนูกิน
หายหมดอะ เออหายหมด
มีตังค์ให้หนูกินหนู
รถมึงก็หายไปด้วยแล้วมึงก็เดิน
มี
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
หนูไหมหกห้าสามครับ
อยากกินขนมแล้วกินข้าว
โอ้ my god ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไปศัลยกรรมมา
เฮ้ยเชี่ย เกิน แล้วเมื่อกี้ให้ให้เป็นคน
ปิ๊กค่าละสามที่เขาบอกสามพันห้าแบบนั้นหรือเปล่า
เอ้ยอะไรครับสองคน
คะ
อะไรคะหกศูนย์สามค่ะ
อ่า
หนูหกห้าสองค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่เขาชื่ออะไรอ่ะหนูยังไม่ได้ถามเลย
ถามเลยครับถามเลยครับ
ผมชื่อจอน
เข้าไป
อะไรกันวะเนี่ย
ฮัลโหล
ครับ
อ่าพี่โทนี่ครับเออ
ซ่อมไอแปดหน่อย
โอเคอ่าผมมีของมาขายอ่ะซื้อไหม
ว่าไปน้องมีอะไร
มันมันเป็นเพชรสีฟ้าฟ้ายาวๆอ่ะอะไรอ่ะ
อ๋อ ไล่ฟ้าเหรอ
ใช่มันเอาไหม
ขายเท่าไหร่ครับ
สามพันอ่ะ
มึงเห็นพี่เป็นคนมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เอาให้เอาให้ก็ได้อ่ะ
ใจใจมากน้องเฟี้ยวเลยอ่ะอันเนี้ย
ใช้กล่องแก๊งไหมอ่ะ
ใช้กล่องแข็งครับ
ไม่น่ามาเลย
ถือเป็นธุรกิจ
ฮัลโหลค่ะ
เออขายอันเท่าไหร่ครับ
โนคอยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้โพสต์ไว้ว่า เก้าสิบเค เลยนะคะ
อ๋อขายอันละเก้าสิบเคแล้วครับ
พี่โทสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เสียดายผมหาซื้ออันละสองแสนไม่มีใครขายแค่นี้ครับ
ฮะ สองแสน
สี่สามหกครับ
โอเค
เรื่องอะไรครับ
เออบอกให้ก็ให้อ่ะลูกผู้ชาย
เอ้ยค่าช่างน้อง
ค่าช่างเออใช่วะ ค่าช่างเอานะ
เอ้ย
เจ็ดสองสอง แค่เกือบเท่แล้ว
เจ็ดสามสองเหรอ
เจ็ดสองสอง สองสองโอเค
เกิดชนแล้วครับ
เขามาตั้งแต่แลเหลืองแล้วไม่เอาตังค์ก็ไม่ให้
ช่าง
ครับ
จ่ายให้หน่อยสองหมื่น
ให้จ่ายให้ผมหน่อยผมอยากฟังผมฟังมาแลนที่อื่นมางั้นแล้ว
ชัดเลยไม่อยากฟังฟรีมาชัดเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำกะทินี่ต้องถามผมเลย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ผมคันทุกวัน
คนละห้าร้อยคนละห้าพันมามีห้าพันไหม
เฮ้ย
หาหนอหาหนอ
ไม่เอาไหมห้าพันคนละห้าพัน
อะไรเนี่ยนี่คือต้องการกันขนาดนั้น
ช่างหิวอะไรขนาดนี้เนี่ย
ไม่อยากฟัง
แอบฟังไปเลยเขาไม่เก็บตังค์หรอก
เอาเบอร์อะไร
เฮ้ยโอนด้วย
กระเป๋าหก
ช่างมี
ห้าสาม
มีแบนเนตไหม
รวยนะ
ฮัลโหล
ช่างรวยจ้า
เบอร์อะไร
หกห้าสามกระเป๋าหกห้าสาม
ขอห้าพันก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวติดหนี้
ขอห้าพันขอเขาห้าพัน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มันครึ่งเดียวไม่ได้มันครึ่งเดียวไม่เป็นเพราะมันสุดตลอดมันสุดตลอด
กดด้วยไอ้กดด้วยช่างใจถึงด้วย
อันนี้เราต้องซื้อรถตรงไหนอะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปซื้อก็ได้ครับ
ใช่ครับ car dealer
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ผมพาไปซื้อครับ
เหรอ
งานอะไรแนะนำไหมคะ
หมื่นหมื่นเดียวใช่ไหม
มีเงินเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งตัวเดียว
โอ้ลดเลยครับสองตัวมือหนึ่งดีกว่าครับผมว่า
ไม่ได้ไม่ได้
หนูดีไหมคะ
ได้ยินครับ
ขอคนนี้ได้ไหมคนนี้ลองได้ไหม
มีอยู่สี่ร้อยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ได้มาโอ้โหมีเท่าไหร่แล้วลูก
น่าจะประมาณ
ไม่เราต้องไปซื้อเราต้องไป
เบอร์อะไรผมต้องทำงานเนี่ย
หกสิบโลประมาณสามหมื่นกว่า
ห้าสาม
สามหมื่นกว่าเหรอ
ใช่
สามหมื่นกว่า
พี่บังนี่
ใช่สามหมื่นแปดมั้งผมจะไม่ผิด
โอเคครับ
เสียเงินไม่ได้เหรอโจ
นั่นนะพี่
เสียเงินไม่ได้เนาะ
กินอะไรเข้าไปทำไม
ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยประมาณหกสิบเหรียญนะพี่
น่ารักจัง
เอา
ขอลูกโอได้ไหม
ก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่
โออ่ะโออ่ะลูกโอ
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหโออะไรวะ
ลูกโอคืออะไรอ่ะพี่แม่
เอาตังค์ไปแล้วไง
รูปโอ
นามสกุลน่ะเหรอ
นามสกุลนามสกุลมันโออยู่แล้ว แต่มันพี่จะพี่จะนามสกุลหนูกี่ตัวนามสกุลหนูมีสองตัว
เอาหนึ่งตัว
อ่ะบังมาพอดีเลย
ค่ะ
โดนแน่โดนโดนโดนแทงแน่ รุ่นใหญ่มาแล้วซีโตมาแล้วโดนแน่เองโดนแน่
โดนแทงกับ
พี่บังครับพี่บัง
ไอ้จอยโจ๊กดิ
ไม่บัง
ไหนไม่ได้ยินเลย
ต้องถามว่าโดนแทงกับอะไรคะ
ใช่ค่ะ จะได้ร้องถูกอะค่ะ
พอใจอ่ะเอาตังค์คืนได้ไหม
กลัวมึงพี่แก
ยังไม่ทันจะพูดเลยยังไม่ทันจะพูดเลย
ถ้าสมมติโดนแทงจะร้องยังไงอะครับ
ไอ้รถแทงรถแล้วกัน
คะ
ถ้าสมมติโดนแทงจะร้องยังไง
พี่เขานู่นก่อนนู่นนู่น
เอาอะไรแทงอะค่ะ
ถ้าสมมติเป็นมีดมีอ่ามีมีดดำแหลมก่อนดำทูไปที่
เจ้าชูมาเลยไม่ทัน
อะไรนะคะ
ไม่ทันเลย
ถ้าไปโดนมีดมีดฟัน
หนูหนูไม่อยากลองอะค่ะ
เอาตรงไหนวะคุณเจ้าชู
คนได้ไหมอะตรงนี้คนมันเยอะอะค่ะ
เดี๋ยวผมรับรับแป๊บ
ขนลุกหนูเคยตัดขนไม้แล้วโดนมีด
กูไม่นั่งเฉย
ฟันมือมั้ย
กูเจ้าชูเนี่ย
อะไรนะคะ
ตอนต้องตัดผลไม้โดนมีด
แยกแยะก่อน
นิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วยังไง
มีดบาดมีดบาดครับ
มีดบาดมีดบาดใช่
อ่า
อ๋อ
ไม่มันผิดแล้วผิดแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะมันร้องยังไงคะ
มันต้องร้องอ้าว
ฮะ
อ้าว
หมดหมดแหละช่างหมดแหละอารมณ์กูหมดแล้ว
ใช่
อ้าว
ใครเป็นร้องโอ้ยอย่างงี้ไม่มีใคร
มันต้องยาวๆมันต้องยาวๆมันสั้นๆไม่ได้
ลองดูอีก
ไม่แต่มันเจ็บแป๊บเดียวนะคะ
ใช่มันเจ็บแป๊บเดียวครับมันจะจี๊ด
บาดลึกๆอ่ะบาดลึก
ๆพี่ชัยผู้ชัยลองลองลองดูเนี่ยให้เขาฟังหน่อย
ฮะ
ลองดู
ทำไมมาที่กูล่ะช่าง
เอาก็เก่งไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งผมชอบฟังผมไม่ได้ชอบร้อง
เขาต้องมี example อ่ะเร็ว
ๆอะไรคือ sample วะ
อ่าพูดยังไงดีอะ
พี่โทนี่พี่
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
ครับ
พี่ชายหกสิบโลมันเท่าไหร่นะ
น่ามาเจ็ดหมื่นครับเป็นคนขายมือสองฮัลโหลครับว่าไง
ถ้าเป็นถ้าเป็นแซนคิงมันสามหมื่นครับ
ได้หรือเปล่า
สามหมื่นกว่า
ฮัลโหล
แซนคิง
หล่อพี่ผมปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
พี่เอาปูนปะ
เพื่อไปกันสี่คนอะไรเงี้ยครับ
อืมยังไม่รับเลยน้องตอนนี้
โอเคครับโอเค
ครับ
ผมแนะนำแบบจริงจังเลยนะ
ใช่ใช่
ไปสี่คนแต่เขามีสาม
แต่ถ้าเป็นคาบาโชมันแรงมันแรงครับมันก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่น
เอาตังค์ผมเอาตังค์ผมไปซื้อรถดิ
ได้ได้ได้
ไอ้นี่มึงมุ่งจัด
มุ่งจัดเลย
รถผมมาผมมีรถให้มามาดู
เสียชัดนี่มันเสียชัดชัดชัดไอ้สัตว์
ลองดูครับช่างมาอาจจะโดนโดนโดนแบบว่าปอกเปลือกง่ายก็ลองกินไปเรื่อยดู
คุณได้แปดปะ
ทำไรบางบางเดี๋ยวครับ
จะทำไมอะ
สวัสดีน้องเอ้ยโทนี่มีคนชวนไปเล่นเกาะใช่ปะ
ไปปะล่ะ
เจอผู้พิทักษ์สิบกว่าคนอะ
เกมเหรอ
เอาปะล่ะ
ไปดิไปปรับตัวเดียวปะ
มีร้านไหนบ้างอะที่ยังไม่งานตอนนี้
ไปดิปะ เออนี่ไงชวนไปหมดเลยพี่ถ้าพูดบอกเยอะ
งานเปล่า
ฮัลโหลพี่นกไปเปล่าพี่ออกรอบออกงานเปล่า
รู้เรื่อง
ลุย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปดิไปดิ
เฮ้ยทุกคนถ้าใครใครใครไปเกาะเป็นชุดแดงเลยแดงล้วน